มาช่วงนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรี กระแสแรงเหลือเกินค่ะ จนวันนี้มีคำเปรยๆออกมาเหมือนกันนะคะ บอกว่าใดๆในโลกล้วนอนิจจังเหมือนกันนะคะ
อ่าอันนี้
อืม
<coughs> มีนัยยะคนตีความเยอะมาก
ค่ะ อืม
นะคุณอนุทินก็ตีความต่อยอดให้ด้วย
ค่ะ
คุณสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวก็บอกใดๆโลกล้วนอนิจจังเพราะนักข่าวไปถามว่ามีข่าวว่าจะมีการสลับกระทรวง
ค่ะคำว่าใดๆในโลกล้วนอนิจจังนี่เป็นคำพูดของท่านนายกรัฐมนตรีที่ท่านให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะจำกันได้ใช่ไหมคะเมื่อวานนี้ท่านบอกเองว่าเดี๋ยววันนี้ท่านจะให้สัมภาษณ์เรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรี แล้ววันนี้ก็มาตามนัดจริงๆค่ะหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนายกรัฐมนตรีท่านก็ออกมาให้สัมภาษณ์ท่านบอกว่ากระแสของการปรับคณะรัฐมนตรีมันก็มีมาโดยตลอดแต่ถามว่าตัวท่านเองรับทราบเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมท่านบอกท่านรับทราบแต่ย้ำนะคะว่าตอนนี้ทุกอย่างยังเหมือนเดิมทุกตำแหน่งยังเหมือนเดิมส่วนหนึ่งที่หลายคนอาจจะพูดถึงผลโพลหรือว่าเสียงเรียกร้องของประชาชนท่านนายกท่านก็บอกว่าก็รับฟังเสียงตรงนั้นอยู่เหมือนกันแต่ใดๆก็ตามค่ะใดๆในโลกล้วนอนิจจังไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีก็เช่นกันไม่ใช่แค่ตำแหน่งของคนใดคนหนึ่งฉะนั้นต้องทำใจให้นิ่งเอาไว้ซึ่งจังหวะที่ท่านนายกรัฐมนตรีพูดถึงใดๆในโลกล้วนอนิจจังเนี่ยค่ะคุณผู้ชมยืนแถลงข่าวอยู่แบบนี้ค่ะคณะรัฐมนตรีที่มายืนฟังการแถลงข่าวร่วมด้วยซึ่งวันนี้มีแต่คณะรัฐมนตรีในสัดส่วนของพรรคเพื่อไทยทั้งหมดเลยนะคะ
ค่ะ
บางท่านยิ้มบางท่านหัวเราะเลยค่ะ
ครับบางท่านก็ไม่ยิ้มนะ
สีหน้านิ่งนะคะ
<laughs> ที่อยู่หลังคุณภูมิธรรมมันไม่ได้ยิ้มด้วยนะ
ค่ะ